สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร รอบค่ำครับพี่น้องครับผมกับบ่าวเบิร์ดนักเล่นคือเก่าคือเดิมเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดกับพี่น้องค่ำคืนนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมสนามหน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบันนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ้งนะครับผมบรรยากาศการรำถวายนะครับผมของน้องๆนะครับผมทีมฟอนเสิร์ฟหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ด้วยพี่น้องเด้อวันนี้นะครับผมมีรำถวายด้วยนะครับผมน้องๆเขาก็เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องตอนนี้พี่ออสบุญชลินก็มาแล้วนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเด้อสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม พี่พีรดามาแล้วสวยมาก ขอเปิดแฟลชก่อน สวยมาก พี่ออสบุญชลินก็มาแล้วครับ <laughs> สวยมาก นี่ มาเลยพี่น้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปรับชมบรรยากาศนะครับผมการร่ำถวายของน้องๆทีมฟ้อนเสิร์ฟในค่ำคืนนี้นะครับผมอยู่ที่ ทุ่งศรีอุดมครับพี่น้องอุบลราชธานีครับผมทักทายพี่น้องทางบ้านครับผมอาญาอยู่พี่น้องฟ้อนเสิร์ฟเฮาเต็มอาญาเลยพี่น้อง หลายชีวิตมากพระเอกหน่อยเฮากลับไปน้ำครับผม นี่วันนี้มีทีมศิลปินไปด้วยนะครับผมพระเอกปองพระเอกไซมอนพระเอกแม็กนาวพ่นกลับไปพี่น้อง แม่พัชราเพชรล้ำนะครับผมแล้วก็พี่ออสบุญชรินนะครับผมมื้อนี้นำลูกๆทีมฟอนเสือเฮาออกไปร่ำถวายนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีพี่น้องด้วยครับเด้อ ไล่ตามกันกับหัวหน้านกพอดีพี่น้อง ตอนนี้บอสนกเขากำลังไล่อยู่นะครับผมเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศท่านนี้กับท่านนั้นพี่น้องซับกันเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเบิ่งบรรยากาศท่านไหนก็ซับกันเอาเด้อพี่น้องครับผม แพรวธิดารำไหม แพรวธิดารำไหม บอกอีแม่ว่าเป็นผู้ชาย แพรวธิดารำไหม เดี๋ยวกำลังเบิ่งอยู่พี่น้องยังบ่ทันเห็นอยู่ครับผมตอนนี้ยังไม่เห็นไอ้แพรวอยู่ครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผม2 ทุ่มมาจากสีเดินขบวนออกไปพี่น้อง2 ทุ่มตั้งสีเดินขบวนออกไปเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มีพระเอกโอ๊ตนะครับผมมีพระเอกโอ๊ตนำพี่น้องนะพ่อพี่น้องมาพระเอกก่อน วันนี้พระเอกกับไปน้ำครับผมพี่โอ๊ตฉลองชัย พี่โอ๊ตฉลองชัยกับไปเด้อพี่น้องมื้อนี้ วันนี้แสดงใกล้ๆกันจ้ามาเด้อครับผม ดมยาเรา วันนี้ไปหลายพี่น้องวันนี้ไปไกลใกล้มออุบลหรือไม่ใช่ครับวันนี้ใกล้มออุบลอยู่บ่ ใกล้มออุบลไหม ใกล้ไหม โอ้จุ่มนี่คืองามแต่ อันนี้พี่คิว สวยมาก พี่ไอคิวพี่บีบี พี่น้ำหนึ่งก็มาแล้ว พระเอกเข้ากับมาแล้วครับพระเอกวูมาแล้ว พี่น้ำหนึ่งก็มาแล้วครับผมรำถวายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาไปรำถวายครับผม ขบวนใหญ่แห้งพี่น้อง วันนี้ทีมรำถวายเยอะมากครับทุกคน รำถวายหลายแห้งพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อเคลื่อนขบวนแล้ว
ทีมฟ้านะครับผมปีนี้ อันนี้พี่รถ นี่พี่รถนะครับผม สวยได้ยัง
ออกประตูนี้ละออกประตูนี้เด้อรับสังกะสีไปเลย
พี่น้อง แม่ป่าดำก็บอกไปรำถวายตียังบ่ได้เห็นอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องยางน้ำกลนไปด้วยพี่น้องเด้อ มุดสังกะสีออกได้พี่น้อง จะได้มุดสังกะสีออกไปนะครับผม
ท่านสสสมศักดิ์ประชุมเด้อ
จะได้มุดสังกะสีออกไปนะครับผม
พ่อนาออดท่านสมศักดิ์ประชุมเพิ่นน่ะ
โอ้พี่น้องเบิง
สจจอมปา
ฟอนเสิร์ฟ
ฮะ โอ้ยนามสกุลเพิ่น กูไม่เห็นมุกก็ดีเด้อ ท่านสมศักดิ์ประชุม
นี่พี่น้องเบิง อันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมพี่น้องห้องกับมาสายแล้วพี่น้องเบิ้งฟอนเสิร์ฟห้องตอนนี้กำลังลางออกไปนะครับผมกำลังไปรำถวายนะครับผม กำลังออกไปรำถวายอยู่พี่น้อง ที่ฟอนเสิร์ฟห้องหัวลายแห้งครับผม พี่จ๋าลำบจ่าบาวพี่จ๋ายังไม่ออกมานะครับผมนี่ อันนี้ นี่ เบิ้งพี่น้องเบิ้งบรรยากาศ
เด้อไปไหว้ศาลหลักเมืองนำกันเด้อ
เดินไปด้วยกันนะครับผมเดินไปด้วยกัน
เอาใช่เด้ อ
ทีมฟอนเสิร์ฟเยอะมากเอาเข้าไปฟอนเสิร์ฟ ทีมฟอนเสิร์ฟเยอะมากครับผม ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมตอนนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผมพี่น้องเฮา
มาลำยังไล่ๆมานะ
กำลัง ทยอยเข้าสู่บริเวณลานเพลินครับพี่น้องครับ
ไปล่ำถวายสะก่อนพี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเด้อ
บรรยากาศหน้างานตอนนี้คึกคักมากทุกคน
มาเอาโชคเอาไส้น้ำกันเด้อ
บัตรหน้างาน 20 บาทนะครับผมบัตรหน้างาน20 บาทนะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมสามารถ
ท่านสจอยใส่น้องท่าน
ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรราคา129 บาทนะครับผมสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ เติมพลังก่อนพี่น้องสมโอทีนะครับผมสมโอทีเฮ้าพี่น้อง เติมพลังกันก่อนสวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับผม
สวัสดีเจ้านายครับสวัสดีครับสวัสดีอีลาสวัสดีท่านสส
สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านสสสมศักดิ์ประชุม
สวัสดีครับ
ครับผมท่านสสเสียงบันเฮา
พี่น้อง พาไปดูนะครับผมบรรยากาศ
เป็นอลังการงานสร้าง
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ การฟ้อนการร่ำถวายเสียงถวายมือ คนละลูกเสียงมีหกนะครับคืนนี้ได้พี่น้องเด้ออยู่ที่ศาลหลักเมือง อยู่ที่ศาลหลักเมืองนะครับผมเดี๋ยวห้องยางไปพร้อมกันพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผมเอาพี่น้องครับผมคืนนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับผมเมื่อแรกนี่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดน้ำเด้อพี่น้องเด้อส่วนพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงบริเวณด้านหน้าเวทีในค่ำคืนนี้นะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรราคา129 บาทนะครับผมสำหรับไลฟ์สดในค่ำคืนนี้นะครับผม129 บาทเท่านั้นนะครับผมสวยงามจ้าขอบพระคุณคุณแม่มากๆครับผม ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมรอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมเจอกันในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเจอกันในกลุ่มเด้อเบิ่ง พี่น้องเขากันทางเบิ่ง งามแห้งว่าสั่น
มารับบวงสรวงมาเอาบุญน้ำกันเด้อมาเอาเด้อครับท่านสสท่านสจ
ไปพร้อมกันนะครับผม
ท่านนายอำเภอเด้อ
เจอกันในกลุ่มนะครับผมขอบพระคุณดาว10ดวงด้วยนะครับผม
ครับด้วยครับผมพี่น้องครับ
ขอบพระคุณดาว10ดวงด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผมเอาย่างออกไปศาลหลักเมืองก่อนพี่น้อง
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงที่หกนกพงศกร
เดี๋ยวเราไปไซศาลหลักเมืองนะครับผม อยู่อุดรบ่จ้าอยู่อุบลครับผม อยู่ทุ่งศรีอุดมอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้
มาเที่ยวชมงานนะครับงานนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับผมงานบุญ
ทุ่งศรีอุดมนะครับผมอยู่ทุ่งศรีอุดมเด้อพี่น้องเด้อ นางรำอุสาอยู่ไหนจ้า
เกี่ยวเขานะครับผมนะครับเป็นงาน
นางอุสา แต่งตัวอยู่ครับผม
ว่าว
นางอุสาแต่งตัวอยู่หลังเวทีนะครับ
คนที่อุดมนะครับพี่น้อง
คืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบ3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาพบมาพอกันครับผมมาให้กำลังใจลูกๆหมอลำเสียงมีหกนพศกรครับผมเดินทางมาตั้งแต่ อำเภอกูแก้วครับ อุดรธานีมาหอดจอดถึงแล้วอุบลราชธานี ทุ่งศรีอุดมขึ้นนี่หมอลำเสียงมีหกนพศกรพอมอบความสุขให้น้องด้านบนเวที3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมเจอกันบนเวทีนะครับผม3 ทุ่มตรงโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อหนาวบ่จ้าคิดฮอดเด้อลูกเบิร์ดคิดฮอดแม่ครับผมพี่น้องอุบลบ่ค่อยหนาวปานใดครับมื้อนี้อากาศพอดีครับพี่น้องบ่ค่อยหนาวนะครับผมอากาศแบบพอดีเลยนะครับผมบ่ฮ้อนบ่หนาวพี่น้อง เย็นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หนาวคักครับ นี่เบิ่งบรรยากาศเฮาพี่น้อง สวยจังขอบพระคุณมากๆครับผมแสดงในยุสายจ้าอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มาเลยพี่น้องเบิ้ง คุณนะพอเสิร์ฟนี่ลูกเต๋านะครับผม อันนี้น้องลูกเต๋า ยังเกาะ ว่าไป อ๋อเตะอ๋อเตะ จะเข้ากลุ่มปิดทันบ่ครับช่วงนี้ท่านครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเข้ากลุ่มตอนนี้ทันนะครับผม มาเลยพี่น้อง มาแล้วครับผมไม่แต่ภูงามๆมาแล้วนะครับผม พระเอกนางเอกหน่อยพี่น้อง เดินทางกันมาแล้ว เต็มอาญาเลยพี่น้อง เต็มอาญา เต็มอาญาเลยพี่น้องอะไรโซตามกันเด้อนี่เด้อ อะไรโซตามกัน
เอ็ดโอฉลองชัย
เพจโอฉลองชัยพี่น้อง เพจโอฉลองชัยเด้อพี่น้องเพจนี้ นกพงศกรกับอะไรคือกันตอนนี้นกพงศกรกับอะไรคือพี่น้องตามกัน3เพจเลยพี่น้อง พี่น้องอยากเบิ้งมุ่งไหนพี่น้องกับเบิ้งนะครับเด้อเดินไปไหนเนาะครับวันนี้มารำถวายครับผม
หัวหน้าออดเครื่องเสียงทั้งพี่เด้อ
รำถวายอยู่ที่ ศาลหลักเมืองนะครับผมศาลหลักเมือง ทุ่งศรีอุดมนะครับผม พี่น้องครับผมอย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยพี่น้องเด้อเข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันนะครับผมเข้ากลุ่มปิดตอนนี้ยังทันนะครับบัตรราคา129 บาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคา129 บาทครับผมบัตรราคา129 บาทอย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้เราเรียบร้อยนะครับผมแม่แม่จ๋าจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมว่าอยู่ไหน
Test.